วันนี้นะคะพลอยพามาเก็บตกบรรยากาศ Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นะคะ งานนี้รถไฟฟ้าเพียบเลยค่ะ แต่ไม่มีวางขายนะ สำหรับงาน Motor Expo ในปีนี้นะคะ ดูจะพิเศษและก็ครึกครื้นกว่าปีอื่นๆ เนื่องจากว่ามีการเปิดตัวรถสมรรถนะสูงๆเนี่ยเยอะมากเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น Toyota Corolla จี อาร์ หรือจะเป็น Honda Civic Type R พอดีพลอยอ่ะไม่ใช่ขาซิ่งนะคะ ก็เลยไม่ค่อยจะอิน ไม่ค่อยจะว้าวเลย แต่ถ้าว่า Honda Thailand เนี่ยใจดีเอา Civic Hatchback เอฟ แอล เข้ามาแทน อันนี้ก็ไม่แน่นะคะ จะรถไฟฟ้าที่หน้าตามากขึ้น สวยขึ้นแล้วก็เยอะขึ้น neta ปีกนก Honda เอส ยู วี Prototype นะคะ แล้ว Hyundai เนี่ย แล้วก็ส่งเจ้า IONIQ ห้า เข้ามาด้วย เรียกได้ว่างานนี้เป็นงานโชว์ตัวรถเนี่ยที่น่าสนใจมากๆ ใครที่สนใจคันไหนนะคะ อนาคตเนี่ยมาดูไว้ก็ไม่เสียหายนะ มาเริ่มกันที่แบรนด์ยุโรปกันก่อนเลยแล้วกันค่ะ สำหรับค่ายดาวสามแฉกอย่าง mercedesbenz นะคะพลอยก็ยังว่าเป็นค่ายที่น่าตื่นตาตื่นใจเหมือนเดิม แซ่บเหมือนเดิมนะคะ แต่ถ้าทุกคนเห็นราคาที่แพงขึ้นก็ไม่ต้องตกใจไปนะ เพราะว่าเบนซ์เนี่ยมีการประกาศขึ้นราคาตั้งแต่เดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ในด้านรถใหม่ก็มีคันที่น่าสนใจเช่นกัน เปิดราคากันไปที่ สิบเอ็ดล้านเจ็ดแสนบาท กับเจ้า mercedesbenz เอ เอ็ม จี เอส แอล สี่สิบสาม รถสปอร์ตเปิดประทุน สอง ประตู สอง ที่นั่ง ที่เป็นการกลับมาของรถยนต์สปอร์ตตระกูล เอส แอล เดี๋ยวพลอยพามาดูรอบๆคันกันนะ อีกรุ่นที่เป็นไฮไลท์เปิดราคาไปแล้วเช่นกันก็คือเจ้า Mercedes-Benz ซี สามห้าศูนย์ อี เอ เอ็ม จี Dynamic เป็นรุ่นท็อปประกอบในประเทศตัวใหม่ที่มาแทนที่ ซี สองสองศูนย์ ดี เอ เอ็ม จี Dynamic ราคาเปิดตัวอยู่ที่ สามล้านสามแสนห้าหมื่น บาท เจ้าคันนี้เป็นพระเอกของเบนซ์ในงานนี้ ค่ายใบพัดสีฟ้า bmw มีการเปิดตัวรุ่นใหม่หลายรุ่นนะคะ ที่นำมาจัดแสดง รุ่นที่ได้รับความสนใจมากหน่อยก็จะเป็น สาม Series รุ่นปรับโฉม แอล ซี ไอ ที่เพิ่งจะประกาศราคาไปเมื่อเดือนที่แล้ว สามสองศูนย์ ดี M Sport นะคะ เปิดตัวไปในราคา สองล้านหกแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาท สามสามศูนย์ อี M Sport นะคะ เปิดตัวไปที่ สองล้านเก้าแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาท และอีกรุ่นหนึ่งที่น่าสนใจนะก็คือเจ้า All New bmw Series เจ็ด นะคะ ที่เปิดตัวด้วยขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ปกติพลอยจะไม่ค่อยชอบหน้าเจ้า Series เจ็ด เท่าไหร่นะคะ เพราะว่ากระจังหน้าไตคู่ที่เขาให้มาเนี่ย มันใหญ่เกินไปไม่ค่อยลงตัวนะคะ แต่พอมาเป็นเจนนี้ที่มีกันชน ไฟท้ายแบบนี้ ไฟหน้าแบบนี้ ตัวรถก็จะดูดุขึ้นอย่างเห็นได้ชัดเลยค่ะ ไฟท้ายเนี่ยก็สวยขึ้นมากๆเลยนะคะนอกจากนี้ก็จะมีเจ้า bmw ไอ เอ็กซ์ xDrive สี่สิบ ที่เป็นรุ่นเริ่มต้นของรถ เอส ยู วี ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่เปิดมาด้วยราคา สี่ล้านเก้าแสนเก้าหมื่น บาท ใช้มอเตอร์คู่พละกำลังรวม สามร้อยยี่สิบหก แรงม้า สามารถวิ่งได้ถึง สามร้อยเจ็ดสิบห้าถึงสี่ร้อยยี่สิบห้า กิโลเมตรต่อการชาร์จหนึ่งครั้งเลยนะ ส่วนของมินิเองนะคะ ดาวเด่นดูเหมือนว่าจะเป็นการนำเอามินิ Paul Smith Mini Recharge มาจัดแสดงนะ คันแรกเนี่ยเป็นการนำเอารถมินิคูเปอร์ดั้งเดิมตัวพิเศษที่ถูกตกแต่งด้วยดีไซเนอร์ชื่อดังอย่าง Paul Smith เอามาผสมกับขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ตามแบบฉบับของปี สองพันยี่สิบสอง ในส่วนของบูธ Audi นะคะ ก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อย ถ้ารถเขา mass มากกว่านี้หน่อย คนน่าจะแน่นกว่านี้ เพราะรถที่น่าสนใจอ่ะมีเยอะไม่ใช่น้อยเลยนะ อย่าง e-Turn จี ที e-Turn Sportback รถรางวัลยอดเยี่ยมแห่งปีที่ถูกนำมาโชว์ให้เพื่อนๆได้จับจอง และรถใหม่รุ่นเรือธงที่นำมาจัดแสดงก็คือ Audi เอ แปด แอล รุ่นปรับโฉม Facelift ที่เพิ่งจะเปิดตัวเมื่อเดือนพฤศจิกายนที่ผ่านมา ตัวท็อปเนี่ย S-Line ราคาอยู่ที่ แปดล้านสองแสนห้าหมื่น บาทกันเลยนะเพื่อนๆ รถที่น่าแปลกใจอีกคันหนึ่งก็คือตัว Audi e-Rickshaw รถต้นแบบพลังไฟฟ้าที่ดีไซน์ตุ๊กๆ ที่พิเศษก็คือมีการติดตั้งมอเตอร์ไฟฟ้า แปดจุดหก แรงม้า ที่ใช้พลังไฟฟ้าจากแบตเตอรี่ที่ใช้แล้วมาใช้ให้เป็นประโยชน์นะคะ ถ้าตุ๊กๆบ้านเราอ่ะเปลี่ยนมาเป็นพลังงานแบตเตอรี่เหมือนกันหมดเนี่ยพลอยว่าก็น่าสนใจอยู่ไม่น้อยนะ บูธนึงก็คือเจ้า Lexus นะคะ ที่เป็นแบรนด์พรีเมียมของ Toyota ที่มีการเปิดตัวรถใหม่อีกคันนึงค่ะ All New Lexus อาร์ เอ็กซ์ ที่เป็นรุ่นที่ทำยอดขายได้มากที่สุดในตลาดโลกมาโดยตลอด สำหรับ Volvo ใครที่อยากเห็นเจ้า อี เอ็กซ์ เก้าสิบ ที่เพิ่งปีการเปิดตัวไป ก็ต้องผิดหวังไปสักหน่อยนะคะ เพราะว่าไม่มีรถจริงมาโชว์ ทางบูธเนี่ยก็อาจจะดูเงียบเหงาไปบ้างนะ เพราะไม่มีรถใหม่มาเรียกความสนใจ แต่รถเขาก็ดีอยู่แล้ว ตั้งแต่มีการปรับเปลี่ยนจุดยืนใหม่เนี่ย รถ Volvo ก็น่าสนใจขึ้นเยอะค่ะ ในงาน Motor Expo ปีนี้ พระเอกของงานพลอยให้ค่ายนี้เลยค่ะ byd ที่เพิ่งเปิดตัว Atto สาม ออกไปได้สักพักทำยอดจองได้หลายพันคันเลย แต่ที่น่าตื่นตาตื่นใจก็คือ byd เนี่ย เขาแทบจะยกทัพแทบทุกรุ่นของค่ายมาโชว์เลยค่ะ แต่ละรุ่นเนี่ยน่าสนใจทั้งนั้น แต่ปัญหาก็คือยังไม่เปิดให้จอง น่าจะเอามาโชว์เป็นน้ำจิ้มว่าในอนาคตเนี่ยฉันเอาจริงกับประเทศไทยแล้วนะ เตรียมเงินกันไว้ให้พร้อมด้วย คนไทยก็จะบอกว่าเงินฉันพร้อมแล้วรีบมาเลยจ้า ไฟแนนซ์ฉันก็พร้อมด้วย สำหรับ byd Atto สาม ก็ได้มีการนำตัวเริ่มต้น Standard เข้ามาด้วยนะ ราคาถูกลงตั้ง หนึ่งแสน แน่ ความแตกต่างก็จะอยู่ที่ขนาดของแบตเตอรี่ที่เล็กลง ระยะทางที่วิ่งได้ก็จะลดลงนะคะ จาก สี่ร้อยยี่สิบ กิโลเมตร เหลือ สามร้อยสี่สิบห้า กิโลเมตร ก็ถือว่าเป็นทางเลือกสำหรับสายที่ใช้งานในเมืองนะคะ สำหรับ Neta V เพิ่งมีการปรับราคาขึ้นไป ไฮไลท์เด็ดในบูธเนี่ยจึงตกไปอยู่ในรถ สอง รุ่นที่มีแผนจะจำหน่ายในอนาคตมาจัดแสดง รุ่นแรกก็จะเป็นซีดานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ Neta S ซึ่งโดดเด่นด้วยประตูคู่หน้าแบบปีกนก ดีไซน์ภายนอกที่มีความสปอร์ต รวมไปถึงขุมพลังมอเตอร์ไฟฟ้าที่ให้พละกำลังสูงสุดถึง สี่ร้อยหกสิบสอง แรงม้ามาจัดแสดง ส่วนอีกรุ่นก็คือ Neta U Pro ซึ่งเป็น crossover ระดับ C segment ไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ขนาดตัวถังของมันน่ะเล็กกว่าตัว Haval เอช หก อยู่เสียหน่อย แต่ด้วยความเป็นรถไฟฟ้าก็น่าจะดึงดูดความสนใจจากผู้คนได้ หากราคามันอยู่ในระดับที่เหมาะสมนะคะ แล้วเราก็มาถึงอดีตพระเอกของงานเมื่อปีที่แล้วนะคะ ในปีนี้หนึ่งในรถที่ถูกนำมาจัดแสดงในบูธของ จี ดับเบิลยู เอ็ม ก็คือ Ora Grand Cat ค่ะ หลังจากที่ Ora Good Cat นั้นมันปังปังปังขายดีจนสร้างชื่อเสียงนะคะ จี ดับเบิลยู เอ็ม เนี่ยจึงไม่รอช้าที่จะนำเจ้า Grand Cat เนี่ยออกมาโชว์ว่าใครที่ชอบทรงซีดานน่ะ ฉันก็มีนะ ในขณะอีกด้านหนึ่งคันที่เตะตามากๆเลยก็คือเจ้าแทงห้าร้อย เป็นรถ เอส ยู วี ขนาดใหญ่พื้นฐาน Body on Frame ขับเคลื่อนสี่ล้อ ถ้าหากมันถูกนำมาจำหน่ายในไทย ก็จะมาพร้อมกับเครื่องยนต์สี่สูบ สองจุดศูนย์ ลิตร พ่วงมอเตอร์ไฟฟ้าไฮบริด ให้พละกำลังสูงสุดถึง สองร้อยห้าสิบแปด แรงม้า สิ่งนี้น่าสนใจและน่าติดตามต่อไปก็คือ ด้วยขนาดตัวถังที่ใหญ่กว่า ดีไซน์ที่เน้นความหรูหราเป็นหลัก มันจะสามารถต่อกรกับรถแบบ พี พี วี ค่ายเดิมๆได้ไหม อย่าง Fortuner มิว เอ็กซ์ ตรงนี้ก็ถือว่าน่าสนใจ แต่โอกาสก็น่าจะยากเพราะว่า Haval เนี่ยออกมาตีตลาดรถห้าประตูไปแล้วเนี่ยสิ สำหรับของใหม่อย่าง เอ็ม จี สี่ รถไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ รุ่นใหม่ ก็ได้มีการเปิดตัวกันไปที่เรียบร้อยแล้ว ที่คันนี้ดูจะโดดเด่นก็คือมีพื้นฐานที่สร้างเพื่อมาเป็นรถ อี วี โดยเฉพาะ มาพร้อมกับมอเตอร์วางหลัง ขับเคลื่อนล้อหลังที่เหมือนจะถูกออกแบบมาเพื่อ feeling การขับขี่โดยเฉพาะเลย ในที่สุดก็มาถึงวอลสักทีนะคะ ข้างๆพลอยเนี่ยเป็นน้องเล็กดีไซน์ใหม่นะคะ แล้วก็ราคาเนี่ยถูกที่สุดในตลาดรถยนต์ในประเทศไทยแล้วค่ะ นั่นก็คือเจ้า Volt City อี วี นั่นเอง เปิดตัวไปตั้งแต่เดือนสิงหาคม แต่ว่าพลอยยังไม่เคยเห็นบนท้องถนนจริงเลยนะ ราคาของเขาเนี่ยน่ารักมากเลยค่ะ เริ่มต้นเพียง สามแสนสองหมื่นห้าพัน บาท ถึง สี่แสนสองหมื่น บาทเท่านั้นเอง มีให้เลือกทั้งสองแบบเลย ไม่ว่าจะเป็น สอง ที่นั่งหรือ สี่ ที่นั่งค่ะ จำคำพลอยไว้เลยนะคะว่าอีก สองถึงสาม ปีข้างหน้าเนี่ยจะเป็นยุคของ Hyundai ค่ะ เพราะทาง Hyundai Thailand เนี่ยประกาศแล้วว่าเขาจะเข้ามาดูแลบริหารศูนย์บริการ แผนการตลาดให้กับ Hyundai Thailand อย่างจริงจังนะคะ ข้างหลังพลอยเนี่ยก็คือรถที่คาดว่าในอนาคตเนี่ยจะมีการนำมาจำหน่ายค่ะ รถรุ่นใหม่รุ่นหนึ่งที่ยังคงเจาะตลาดรถครอบครัวนั่นก็คือรถ Hyundai Stargazer รถ Mini เอ็ม พี วี เจ็ด ที่นั่งที่ดีไซน์โดดเด่นกำลังจะกลายมาเป็นตัวเลือกหนึ่งในตลาดที่ได้รับความนิยมอย่างแพร่หลายมากขึ้น ที่น่าตื่นเต้นมากกว่าคือ Hyundai Ioniq หก รถซีดานไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ที่งานดีไซน์นั้นโดดเด่นเป็นเอกลักษณ์ จอดคู่กับ Ioniq ห้า ที่เคยนำมาจัดแสดงให้เห็นกันไปแล้ว เมื่อไหร่ที่เจ้าสองคันนี้มาวางขายในไทยสนุกแน่นอน สำหรับเกียร์ หลังจากที่มีการนำเกียร์ Carnival รุ่นใหม่เข้ามาทำให้ลูกค้าชาวไทย เห็นถึงความหรูหราของรถเกาหลียุคใหม่ และเป็นที่รู้จักของแบรนด์มากขึ้น งานนี้เกียร์ก็ได้นำเกียร์ อี วี หก จี ที รถ อี วี ร้อยเปอร์เซ็นต์ นำมาจัดแสดงผ่านงาน Motor Expo ปี สองพันยี่สิบสอง นี้ ส่วนจะมีแผนนำมาทำการตลาดในไทยนั้นหรือไม่ตรงนี้ก็ต้องรอติดตามกันสักหน่อย และต้องยอมรับว่าณตอนนี้เกาหลีเป็นอีกหนึ่งประเทศที่ดีไซน์รถออกมาได้สวยและมีเอกลักษณ์มากๆ หลังจากที่ขายรถประกอบในประเทศมาอย่างยาวนาน ดูเหมือน Honda จะมีทิศทางที่เปลี่ยนไปนะคะ พวกเขาได้นำรถ Special เข้ามาจากญี่ปุ่นมาวางขาย คันที่ได้ประเดิมก่อนใครก็คือ Honda Civic Type R ซึ่งมันเป็นรถที่แรงที่สุดเท่าที่ Honda เคยทำออกมา และมีจำหน่ายในไทยเพียง ยี่สิบ คันเท่านั้น สำหรับพลอยนะคะ พลอยไม่ใช่สายซิ่ง เลยอาจจะไม่อินกับเจ้าคันนี้ พลอยยังแอบคิดให้เขาเอา Civic Hatchback เอฟ แอล มาวางขายมากกว่าอีก แต่ก็อย่างว่าแหละค่ะ ตอน เอฟ เค เล่นเอาตัว อาร์ เอส มาขายอย่างเดียว ขายได้น้อยเลยไม่กล้าเอากลับมาขายอีก บริโภคแบบเราก็เลยอดขับรถสวยๆไปอีกคัน เอาล่ะ มี Honda ก็ต้องมี Toyota ค่ะ รุ่นสร้างชื่อนะตอนนี้ก็คือต้องยกให้เป็นเจ้ายาริส เอทีฟ ค่ะ พอรถจีนเปิดตัวออกมาราคาต่ำมากๆ ก็เป็นการกดดันให้กับค่ายญี่ปุ่นว่าต้องทำอะไรสักอย่าง และเหมือน Toyota จะไหวตัวเร็วที่สุด ด้วยการส่งยาริส เอทีฟ ที่ใส่ออปชั่นมาอย่างท้นท่วม แถมราคายังทำออกมาได้แบบแรงเดิมซะด้วย ในอนาคตรถรุ่นอื่นๆในค่ายอย่าง Altis Camry Cross Fortuner ก็น่าจะได้รับการปรับดีไซน์ภายในให้เป็นทิศทางเดียวกัน ปีหน้า Innova Zenix ก็จะเข้ามา Toyota ก็ถือว่าอยู่ในช่วงปรับเปลี่ยน Generation เหมือนกัน และก็ทำได้ดีด้วยในเรื่องของการปรับปรุงดีไซน์และใส่ออปชันมาแบบไม่กักค่ะ สำหรับ Mazda ยังไม่มีอะไรใหม่เข้ามาจัดแสดง ใครที่รอตัวใหม่อย่าง All New Mazda สอง ก็อาจจะต้องรอปีหน้านะคะ ตอนนี้ทาง Mazda ก็จะมีรุ่น Carbon Edition สี่ Limited ให้เลือกนะคะ ไล่ตั้งแต่ Mazda สอง Mazda สาม ซี เอ็กซ์ สาม ซี เอ็กซ์ สามสิบ ด้วยค่ะ นิสสันเรียกได้ว่าเป็นการกลับมาที่สร้างฐานของลูกค้าเก่าและลูกค้าใหม่ได้ดีมาก หลังจากที่เปิดตัวขุมพลัง e-Power ใน Nissan Kicks ที่ตอบโจทย์มากๆในการขับใช้ในเมือง หลายคนทำอัตราสิ้นเปลืองได้ถึง ยี่สิบห้าถึงสามสิบ กิโลลิตรเลยนะ สำหรับ Nissan Almera ใครที่รอตัว Minor Change ปีหน้าแปลงโฉมใหม่แน่นอน ใครที่รอเตรียมเงินไว้เลย ในบูธซูบารุดูออกจะเงียบเหงานิดนึงนะคะ ก็อย่างว่าแหละค่ะ รถเขาจะพิเศษกว่าคู่แข่งในเรื่องของสมรรถนะในการขับขี่ค่ะ เช่นขับเคลื่อนสี่ล้อแท้ ทำงานตลอดเวลา ทำให้ราคาที่ออกมานั้นกระโดดไปหน่อย ตัวโชว์งานครั้งนี้จะเป็น Forester ตัว Minor Change นะคะ นอกจากนี้ในส่วนของอุปกรณ์ก็ยังคงอัปเกรดความปลอดภัย ซึ่งเพิ่มระบบระบบเบรกอัตโนมัติก่อนการชน พร้อมบังคับพวงมาลัยอัตโนมัติ ระบบควบคุมความเร็วอัตโนมัติแบบแปรผัน และก็ระบบเตือนเมื่อออกจากเลน พร้อมบังคับให้อยู่ในเลน ก็ถือว่าเป็นรถที่ดีอีกหนึ่งคัน แต่คนไม่ค่อยสนใจค่ะ